ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวจะขอพามาถักช่วงแขนก่อนนะคะ อันนี้เหมียวถักช่วงแขนฝั่งด้านนี้ก่อน แล้วก็จะตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาถักตรงแขนก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงคอเดี๋ยวเราค่อยไปทำเนาะ ตรงช่วงแขนนะคะ เราเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงแขนเราจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะคะทุกคน เข้าไปตรงที่มันจะเป็นช่องๆนี้นะคะ เหมียวเริ่มจากตรงนี้เลยนะ ที่เป็นช่องแบบนี้นะคะ ดึงไหมเข้าไปเลยค่ะ เราจะถักเป็น X นะคะทุกคน อันนี้ล็อกไหมก่อนหนึ่งครั้ง ต่อไปเราจะลงทั้งหมด สาม เอ็กซ์ นะคะ นี่คือ X ที่หนึ่ง ลงไปในช่องเดิมนะคะ X ที่สอง แล้วก็ X ที่สาม เราจะลงไปช่องละ สาม เอ็กซ์ นะคะ ไอ้ที่เป็นหลักเนี่ยค่ะ ที่เป็นลายตรงนี้นะคะ เข้าไปในช่องนี้เลย ที่เป็นหลักของเขานะคะ ทั้งหมดสามเหมือนกันค่ะ X ที่หนึ่ง X ที่สอง แล้วก็ X ที่สาม นี่ แล้วช่องก็ สาม เอ็กซ์ ค่ะ นี่นะคะ ถักวนลงมาก็จะเจอตรงนี้ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ที่เป็นหลัก ใส่เข้าไป สาม เอ็กซ์ ช่องก็ สาม เอ็กซ์ ในช่องก็เป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นตรงที่เราถักช่วงโค้งเนาะ ก็ใส่ช่อง สาม เอ็กซ์ เลยค่ะ นี่ช่องถัดไปก็ สาม เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็วนลงมาตรงนี้จะเป็นช่วงใต้รักแร้เนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่ สาม เอ็กซ์ ไปเลยตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนที่มันจะเป็นที่เป็นโซ่สองนะคะ ถ้าเป็นโซ่สองก็ใส่แค่ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ตรงหลักก็ใส่ไปตามหลักเขาเลย ใส่ x ไปตามหลักเลยนะคะ ถ้าเจอหลัก ด้านนี้ก็ สอง เอ็กซ์ อันนี้เป็นช่วงใต้รักแร้นะคะ แล้วก็วนมาด้านนี้ พอวนมาด้านนี้มันก็จะเป็นช่วงที่มันโค้งตรงนี้นะคะ นี่เราจะเจอช่องแบบนี้ก็ใส่ สาม เอ็กซ์ เข้าไปเลย แล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ นี่ไอ้พวกเศษไหมพวกค่ะ เศษไหมเยอะแยะเลยที่เราตัดนี่เก็บมันไปให้หมดเลยนะคะ เนี่ยตรงช่องก็ใส่ สาม เอ็กซ์ เนี่ยค่ะ ช่องนี้ก็ใส่ สาม เอ็กซ์ เก็บไหมไปด้วยเลย แล้วเจอที่เป็นหลัก ก็ สาม เอ็กซ์ เหมือนกัน นี่เห็นไหมคะ ที่เราถักมาลายมันก็จะสวยขึ้นนะคะค่ะ เราก็ถักวนรอบมานะคะทุกคน จากนั้นก็เชื่อมต่อได้เลย ถักวนรอบมาเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ถัก ซี เลื่อนห่วง แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ตัดไหมออกไปเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่า ตั้งแต่ที่เราถัก F วนมานะคะ เหมียวเก็บไหมจนหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็เหลือแค่เศษพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยเอากรรไกรมาตัดออกนะคะ เมื่อกี้ยังเห็นเลยนะคะ ว่ามันมีเศษไหมแบบพลุงพลังเนาะ โอเค พอเราเอ่อเก็บ X รอบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จากนั้นนะคะทุกคนให้นำให้เอา marker นะคะทุกคน marker เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ตรง ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ตรงกลางที่ที่เราถักเก็บเห็นไหมคะ ที่เราเชื่อมต่อหากันสองฝั่ง ให้นับนะคะ อ่า นับฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ เอา อ๋อ นี่มันไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวฝั่งนี้ นะคะ มันจะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงช่องที่สี่ตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ อ่า ตรงกลางเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเริ่ม เริ่มที่จุดตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาไหมขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงกลางมาด้านนี้กับตรงกลางมาด้านนี้นะคะ อันนี้คือตรงกลางเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาได้เลย ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะใส่เป็น โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะ ถักพอหนึ่งคอนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมียวลงช่องที่ห้า ที่จริงมันสามารถลงได้ช่องที่สี่หรือช่องที่ห้าก็ได้นะคะ คือเหมียวอยากให้แขนมันกระชับเข้ามา ก็คือเหมียวลงช่องที่ห้า ถ้าอยากให้แขนมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ลงช่องที่สี่นะคะ อันนี้เหมียวขอลงช่องที่ห้านะคะ ถักคอหนึ่งคอสามหลักลงในช่องเดิมค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมลงช่องที่ห้านะคะทุกคน ใส่โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้า พอหนึ่งคอสามหลัก โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้า ลงที่ช่องเดิมนะคะ สามหลักเลยนะ พอหนึ่งคอ แล้วก็ใส่โซ่สอง จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักไปจนถึงที่เรามาร์กไว้เนาะ ดูก่อนว่ามันจะได้กี่ลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้าโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้า โซ่สอง เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไหมใกล้จะหมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้า พอหนึ่งคอสามหลัก ใส่โซ่สอง น่าจะยังได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้า เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้าตรงนี้ สาม โซ่สอง ตรงท้ายๆนะคะทุกคนบางทีอาจจะไม่พอดีเนาะ ก็เฉลี่ยเอานะคะ แต่ว่าอย่าให้มันเกินตรงช่องที่สามนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้า ถัก X นี่ ประมาณนี้นะคะ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมายได้ทั้งหมดแปดลายนะคะ จะพอดีกับฝั่งด้านโน้นเลย เพราะว่าเหมียวถักไว้แล้ว พอเราถัก X ตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วเราก็ X ไปอีกสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใส่โซ่สอง เราจะพลิกงานกลับมาค่ะเนี่ยค่ะ ตรงช่องแรกเลย พอหนึ่งคอลงไปสามหลักเลยค่ะ ใส่โซ่สอง ทีนี้ถักไปตามช่องเขาเลยนะคะ เนี่ย ช่องละสามหลัก โซ่สอง ช่องละสามหลักค่ะ โซ่สอง สามหลัก โซ่สอง ถักมาถึงนี่เลยนะคะ สามหลักโซ่สอง ถักมาจนถึงช่องสุดท้ายเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ช่องสุดท้ายเลยนะคะ นี่สุดท้ายตรงนี้เลยนะ สามหลักโซ่สอง นี่ จากนั้นนะคะ ให้เรานับมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สี่ x ไปในช่องที่สี่ จากนั้นก็เพิ่มไปอีกสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใส่โซ่สอง พลิกงานกลับ ต่อไปขึ้นแถวที่สามนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เหมียวชอบทำแขนแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเข้ารูปตรงช่วงแขนเราแบบดีมากๆเลย ชอบ ชอบแบบนี้นะคะ ถักพลิกกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ ไม่ได้ยากเลย ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ลงไปที่ช่องแรก ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำแบบนี้กลับไปกลับมานะคะ โซ่สอง พอหนึ่งคอไปช่องถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอสามหลัก โซ่สอง ช่องถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอสามหลัก โซ่สอง ช่องถัดไปก็พอหนึ่งคอสามหลักค่ะ โซ่สอง นี่แถวที่สามนะคะ ถักวนมาจนถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะคะ ค่ะ เราก็จบแถวที่สามนะคะทุกคน อ่า เราลงมาจนถึง หลักสุดท้ายตรงนี้เสร็จ ใส่โซ่สองทันทีเลย อย่าลืมโซ่สองนะคะ จากนั้นให้เรานับมาหนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สี่ค่ะ ถัก X จากนั้นก็ไปต่ออีกสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สามหลัก โซ่สอง ต่อไปขึ้นแถวที่สี่ก็เหมือนเดิมพลิกงานกลับ ถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ลงไปที่ช่องแรกเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอ สามหลักเลย ใส่โซ่สองค่ะ ไปช่องที่สองค่ะ พอหนึ่งคอสามหลักค่ะ โซ่สอง ช่องที่สามพอหนึ่งคอสามหลักค่ะ ใส่โซ่สอง นี่ อันนี้คือแถวที่สี่นะคะ จากนั้นก็ถักวนไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเหมียวถักให้ดูแค่สี่แถวเนาะ ถักวนไปวนมานะคะ จนมาถึงตรงท้ายๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เนี่ยเหมือนฝั่งด้านนี้เลย นี่ มันก็จะเป็นแขนแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ค่ะทุกคนคะ ช่วงแขนนะคะ เหมียวก็ถักวนมาจนถึง ท้ายๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นเลย ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวเหมียวขอลงช่องสุดท้ายตรงนี้ก่อนนะคะ เอ่อ ไม่รู้ว่าใครจะจบเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ ปรับเอานะคะ อ่า มาลงตรงนี้เสร็จใส่โซ่สอง นี่ พอเราถักมานะคะ ทุกคน อันนี้เหมียวถักวนรอบนอกมาแล้วนะคะ นี่เป็นช่วงรอบนอกแล้วนะ พอเหมียวถักมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเหมียวเหลืออยู่ประมาณสักสอง สองห่วง เอ่อ สองช่องตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเหมียวจะจบแบบ อ่า เหมียวใส่ตรงหนึ่ง สองตรงนี้เลยนะคะ ถัก X เข้าไปเลยนะ เหมียวจบแบบนี้เลยนะ นี่ นะคะ ถ้าใครจบเหมือนกันก็ทำได้เลยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเหมียวก็จะเลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนี้เลย ทีนี้เราจะถักวนแล้วนะคะ ใส่โซ่สามค่ะ ลงหลักที่สอง ลงหลักที่สาม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น ใส่โซ่สอง นี่ ทีนี้อ่ะเหมียวจะถักวนรอบแล้วนะคะ เนี่ยมันเป็นส่วนของด้านนอกแบบนี้แล้ว ถักวนรอบเลย แล้วค่อยมาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมค่ะ สามหลัก แล้วก็โซ่สองแล้วก็สามหลักค่ะไปช่องถัดไป โซ่สองสามหลักลงในช่องถัดไป ใส่โซ่สอง นี่นะคะ เนี่ยค่ะของเหมียวจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ มันก็จะเป็นเริ่มต้นตรงนี้แล้วนี่ในส่วนของด้านนอกแบบนี้แล้วนะคะนี่จากนั้นเหมียวก็จะถักวนมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ค่อยมา จบ ตรงนี้นะคะ ค่ะนี้ก็ถักวนมาจนจบแถวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอลงตรงช่องตรงนี้ก่อนนะคะช่องสุดท้ายตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่โซ่สอง เชื่อมต่อตรงโซ่สามตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่ marker ตรงจุดเริ่มต้นไว้ก่อน นี่เห็นไหมคะ จากนั้นก็จะถักวนมาจนมันมาจบแถวทีนี้เราก็จะถักวนไปได้เลย เพราะเป็นในส่วนของด้านนอกแบบนี้แล้วนะคะ นี่ ส่วนของด้านนอกแบบนี้แล้วก็ ถักวนไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะถักให้มันเท่ากับแขนทางด้านนี้นะคะไม่รู้ว่ากี่แถว วนมาอีกหนึ่งสอง วนมาอีกสองแถวนะคะ นี่ อันนี้เหมือนทำเป็นแบบ แขนสั้นเนาะ ใครจะดัดแปลงทำเป็นแขนยาวขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะทุกคน เอาแบบฉบับของเราได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเลื่อนห่วง ให้มาอยู่ตรงนี้ นี่ก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะทีนี้ปกติเลย ก็ถักไปตามช่องเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็ง่ายแล้วก็วนไปได้เลยนะคะถักให้ดูแค่พอประมาณค่ะ ค่ะก็ถักจนจบแถวแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะถักเหมือนที่เราถักเสื้อนะคะครั้งที่แล้วเรา ถักสี่เลื่อนห่วงเนาะครั้งนี้เราก็จะพันหัวเข็มลงไปตรงโซ่สาม ถักเป็น F เล็กๆค่ะ นี่ แถวถัดไปก็โซ่สามค่ะแล้วก็ลงหลักที่สอง ลงหลักที่สาม แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ที่เหมียวถักเนาะ ส่วนใครนะคะอยากจะถัก ยาวเพิ่มไปอีกก็ถักได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะสลับไหมเป็นไหมสีทองนะคะ ปิด ปิดแถวเนาะ โอเค อันนี้ถักให้ดูแค่นี้พอค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะคะ ค่ะ เหมียวก็จะจบเพียงความยาวแค่นี้พอนะคะ จากนั้นเหมียวจะเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็ใส่โซ่สองแล้วก็มาเชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเอาเป็นไหมสีน้ำตาลทองนะคะ ทุกคน เหมียวจะตัด สีน้ำตาลทอง ดึงเอาสีน้ำตาลทองเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ถักซีเลื่อนห่วงตรงนี้มา จากนั้นก็ใส่เป็นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะถัก X ค่ะ ถัก X วนรอบเลย นี่ค่ะ ถักไปตามหลักของเขาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นตรงช่องโซ่สองก็ใส่ X ไปสองนะคะ แล้วก็หลักก็ใส่ไปอย่างละหนึ่ง นี่ เพื่อนๆจะตัดด้วยสีอะไรก็แล้วแต่เราอะนะคะ สีเข้ม ตัดกับสีอ่อนก็จะสวย นี่ค่ะ ถัก X แบบนี้วนไปได้เลยนะคะ แล้วก็ จะจบแถว ตรงแขนเสื้อได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนกับแขนด้านนี้ ตรงคอเหมือนกันค่ะ เราก็จะตัดด้วยสีน้ำตาลทองตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอถักวนไปโดยรอบก่อนนะคะ ค่ะทุกคนคะ เมื่อถักเสร็จเรียบร้อยก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดใหม่ได้เลย นี่ ก็จะเสร็จช่วง แขนเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ถักเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วทีนี้เหมียวก็ถัก ทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปย้อนดูคลิปได้เลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูการถักเสื้อตรงคอเสื้อกันนะคะ นี่ช่วงแขนจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ